ว่าแล้วเราก็มุมนี้กันเลยค่ะ
เปิดเลย
พอดีว่า เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเดินมาไม่
เดินจะหลงกัน
ใช่ค่ะโอ้
นี่
ไงบ้าง
เราไปชั้นไหนครับ
แรกกลับมาตรงนี้อ้ายมาตรงนี้เลย
ของใหม่ของใหม่
ของใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวถ่ายลงก่อนก่อน
อ่ะวัดวัดวัดงานอวดต้องมา อืม เราเก็บเบื้องหลังทีมงานก่อนค่ะ
ตอนนี้นะครับเรา อยู่ที่พิษณุเวชอุตรดิตถ์นะครับ
อันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ เล่นกับกล้องหน่อยก็ได้ครับผมครับ
อุ้ยทำไมเป็นนางแบบกันหมดเลย
เอาคนนี้คนนี้คนนี้
อะไรตัวเนี้ย
ไปที่สุภาพ
โอเคไหมครับพี่
โอเคครับ นี่ก็จะออก เก๊กนิดนึงมองกล้องตาโฟกัสกล้องเลย
เนี่ยมันคือข้อมูลที่เราแบบลองทำเนาะ แล้วพอเราทำข้อมูลเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถบอกได้ว่าเราทำสิ่งนี้ไป
เป็นไงบ้าง
สุดยอด
เนี่ยตัวบิ้ว
ก็ต้องรอดูว่าเราจะจัดแบบให้พี่เขายังไงเพราะว่าพี่เขาไม่ได้เอาแบบมาด้วย
ทงจุ๊บทงจุ๊บ
มันจะอ่ะมันจะต้องเล่าเรื่องตั้งแต่ ตั้งแต่เขา เพื่อจะเอาใช้มัน
นับหนึ่งสองสามของมังกรนะครับสามสองหนึ่ง โอเค นี่หนึ่งสองสามโอเคครับ ยิงกว้างๆกว่านี้นะหนึ่งสองสาม
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำข่าวครับ
กระจายข่าวอยู่
ชีวิตแม่ก็ทำข่าวครับ
เออแล้วถ้าถ่าย
มีแบบ อินโฟกราฟิกให้ดูนะครับ
งานโอเค
แนวอ่าเขาเรียกว่าไงนะธีมงานจะเป็นเหมือนกับอวกาศอะ
พิษณุเวช
พวกเราอ่ะครับ เลยก็สติ
เออ
ค่อยไปแคปเอา หมดไหมจ๊ะน่ะ
หมดหมดแล้วเมย์
หมดแล้วอ่ะฉันมองไม่เห็นค่ะ